อืม ดูนอนนิ่งสบายเชียว ไม่แบ่งใครเลยอ่ะ อืม ชอบเหรอวัว โอ้ยยุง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 ไป ไปไม่ให้นอน ไปนอนตรงอื่น มานี่ เฮ้ย ไม่ให้นอน นอนตรงอื่น เฮ้ เร็วลุกเร็ว โอ้ยยุง ดูดู ไม่ลุกด้วย ไม่ให้โบ้นอนด้วย ดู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  วัวโลก วัว ลุกเลยนะ วัวโลก โลก โลกเร็ว ไม่ให้นอนเร็ว โลก โลก โลกเดี๋ยวนี้เลย โลก โลก โลกเลย โลกมา โลก โลกไม่ให้นอน เร็วเร็วเร็ว โลกเร็ว โลก ชอบ ดูมันชอบ อือชอบ โอ้ มันชอบจ้า ชอบผ้าแบบนี้ใช่ไหมแต่อย่ากัดนะเว้ย เฮ้ย